สวัสดีสมาชิกนะครับ วันนี้ชวนชม 1 คันนะครับ เป็นรถปีลึกหน่อยนะครับ แต่สภาพน่าใช้มากๆเลยนะครับ Toyota Camry 1996 นะครับ ตัวนี้น่าสนใจมากๆนะครับ สภาพสมบูรณ์มากๆเลย เป็นเครื่องออโต้ 2.2 นะครับ ถ้าใครสนใจรถอยู่พระประแดงนะครับ เปิดที่ราคา 35,000 บาทนะครับ สวยมากเลยนะครับ ถึงปีจะเก่าแต่สภาพรถนี่ถือว่า ยังน่าใช้อยู่เลยนะครับ ในราคาแบบนี้ นี่นะครับ ตอนที่มันสวยๆใหม่ๆ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ หลายๆ คนอาจจะนึกตอนที่มันสวยๆไม่ได้ ผมก็เลยหารูปในเน็ตมาให้ชมครับเผื่อจะเข้าตาใคร สนใจซื้อไปใช้นะครับ ลองชมดูก่อนนะครับ ว่าจะสวยถูกใจหรือเปล่านี่นะครับ เดิมหมดเลยนะครับ ไม่ติดแก๊สด้วยนะครับ สภาพแบบนี้น่าสนใจน่าเอาไปใช้อยู่ครับ ลองดูว่าเผื่อมีคนชอบ ราคา 35,000 บาท ได้รถคันเบิ่มเลยไปใช้งาน สภาพอึดทนถึกอยู่แล้วครับรุ่นนี้ ข้อมูลอะไหล่หาได้ใน YouTube ในแฟนเพจ Facebook ของ Camry Club เลยนะครับ นี่นะครับ ศึกษาหาข้อมูลได้ครับ อะไหล่ยังมีอยู่ครับ พิมพ์ใน Google ใน Facebook ในแฟนเพจขึ้นหมดครับ เอกสารพร้อมโอนนะครับ ใครสนใจติดต่อไปเลย